สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เรามอง outlook ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้คงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ downtrend อยู่นะคะ การอ่อนตัวลงเนี่ยคงเป็นผลสืบเนื่องจากแรงขายออกไปของต่างชาติค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆก็คงแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คงเป็นความกังวลในเกิดการปรับลดมาตรการ คิว อี ของสหรัฐนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่ทยอยประกาศออกมาในช่วงหลังเนี่ยอาจจะดูเห็นการฟื้นตัวขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของภาคการผลิต เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความกังวลในระยะสั้นว่าจะนำไปสู่เรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี ได้ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ ตรงนั้นก็เป็นแรงกดดันส่วนหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติขายออกไปมาก อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นผลจากปัจจัยภายในของเราเองนะคะ ในเรื่องของภาพแมกโครนะคะ ภาพใหญ่ที่ตัวเลขเศรษฐกิจของเราออกมาดูชะลอลงนะคะ หลังจากที่ในช่วงของไตรมาสที่สองที่ประกาศตัวเลข จี ดี พี ออกมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้าง disappoint ตลาดออกไปนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลงในระดับ Q on Q เป็น Q ที่สองนะคะ ติดต่อกันก็เข้า definition ในเชิงเทคนิค technical นะคะ ว่าเป็น recession ตรงนี้ก็คงจะส่งผลกระทบต่อความกังวลของนักลงทุนต่างชาตินะคะ แล้วก็ไม่เป็นเพียงแต่ไทยที่เดียวนะคะ ดูเหมือนว่าแรงขายเนี่ยจะออกมาในหลายๆประเทศในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะในตลาดเกิดใหม่นะคะ อย่างอินโดอินเดียก็โดนแรงกระแทกจากเรื่องแรงขายของต่างชาตินะคะ ผลสืบเนื่องก็มาจากเรื่องการความกังวลที่มีต่อภาพใหญ่ภาพแมกโครทางเศรษฐกิจนะคะว่า มีเรื่องของการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดค่อนข้างมากนะคะ ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อค่อนข้างสูง แล้วก็ตัวอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงก็อยู่ในระดับสูงด้วยนะคะ ตรงนั้นก็คงเป็นผลกระทบที่อาจจะทำให้เกิดภาพความกังวลของนักลงทุนว่าอาจจะมีเป็น contagious effect เข้ามานะคะ ตรงนั้นก็คงคงต้องจับตาดูให้ใกล้ชิดเกาะกระแสในเรื่องของ flow ของต่างชาตินะคะ ซึ่งการขายออกไปแบบนี้เนี่ยทำให้ค่าเงินบาทเราเนี่ยอ่อนค่าลงมาอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะก็ขึ้นมาแตะ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ไปในระหว่างสัปดาห์ก่อนนะคะ ในช่วงนี้เราก็มองว่า outlook ก็คงจะเทรดอยู่ในกรอบดังกล่าวไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะสำหรับ upside ที่เรามองว่าการปรับตัวลงของตลาดค่อนข้างมากอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะทำให้มีการดีดตัวได้ได้ในระหว่างสัปดาห์เนี่ยเราก็มองเอ่อคงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดก่อน แล้วก็แนวต้านอีก step หนึ่งที่เรามองคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ ส่วนตัวแนวรับเนี่ยคงลงไปที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะคะ เป็นแนวรับแรกก็ต้องควรจะต้องยืนให้อยู่ ถ้ายืนไม่อยู่ก็จะอาจจะร่วงหล่นลงไปอีกเล็กน้อยที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ จุดนะคะ นั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยเราขอคงสัดส่วนของพอร์ตการลงทุนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะคะ ก็ต้องรออัปเดตความชัดเจนของปัจจัยให้มากขึ้น แล้วก็รอเห็นภาพการฟื้นตัวที่แข็งแรงก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุด ถ้ายังยืนไม่ได้ขอให้คงพอร์ตที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าอ่อนตัวลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นจุดทำกำไรนะคะ แถว หนึ่งพันสี่ร้อย จุด แต่ถ้าสามารถเบรกขึ้นมาได้เนี่ย ก็อาจจะพิจารณาในการปรับเพิ่มพอร์ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของหุ้นที่เราเลือกเข้ามาแนะนำนะคะ ก็ควรที่จะต้องเลือกหุ้นที่มี story เรื่องราวค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ โดยเรามองในแง่ของปัจจัยในในเชิงพื้นฐานนะคะ ตัวแนวโน้มผลประกอบการเป็นหลักนะคะ อย่างตัวแรกที่เราเลือกเข้ามานะคะ คือตัวซิงเกอร์ตัวนี้เนี่ยผลประกอบการในครึ่งปีแรกออกมาต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะคะ เติบโตได้ราว ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะคะ มองในแง่แนวโน้มผลประกอบการเนี่ยเราเรามุ่งเน้นไปในส่วนของ Product ของตัวซิงเกอร์เองเนี่ยพบว่ามีการขยายตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่นตู้ปั๊มลมหยอดเหรียญนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์นะคะ ตัว ซี ซี ที วี นะคะมีตู้เติมเงินมือถือแบบซิมเดียวนะคะ มีพวงหรีดพัดลมนะคะรวมไปถึงเรื่องของการขยายสาขาของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ network ของการขายนะคะ ได้มีการผ่านเข้าผ่านเข้าไปในโครงการให้กับลูกค้าให้เข้ามาช่วยพนักงานขายด้วยนะคะ ตรงนั้นก็จะมีส่วนกระตุ้นตัวรายได้ไปได้ค่อนข้างดีนะคะ และน่าจะมีความต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าผลกำไรทั้งปีของซิงเกอร์เนี่ยน่าจะเติบโตได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ทีเดียวนะคะ ในตัวซิงเกอร์เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างมีความโดดเด่นในเรื่องของการขยายตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ฐานลูกค้านะคะ อย่างฐานลูกค้าของเขาเนี่ยพยายามจะขยายเข้าไปเจาะกลุ่มลูกค้าพาณิชย์มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใต้ภายใต้แบรนด์ใหม่ด้วยนะคะ เช่นเครื่องทำน้ำหวานเกล็ดหิมะนะคะ แล้วก็ตู้เติมเงินหยอดเหรียญต่างๆนะคะ ซึ่งจะขายเข้าไปในแมคโครนะคะ เราประมาณ สิบ สาขานะคะ ในระดับแรกก่อนนะคะ แล้วก็จะเน้นลูกค้าโชห่วยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเสนอบริการผ่อนผ่านตัวซิงเกอร์ลิสซิ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูดูแนวโน้มเนี่ยดูค่อนข้างจะเติบโตแข็งแรงดีนะคะ ซิงเกอร์เนี่ยราคาพื้นฐานนะวิเคราะห์เรามองที่ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบ นะคะ กรอบเทรดในระยะสั้นในเชิงเทคนิคเนี่ยเรามองแนวรับที่ ยี่สิบบาทห้าสิบ นะคะ แล้วก็ตัวแนวต้านเนี่ยรอไปขายแถวประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะคะ แต่ว่าถ้าต่ำลงมากว่า ยี่สิบบาทยี่สิบ เนี่ยถือว่าเป็นจุดตัดขาดทุนในระยะสั้นออกไปก่อนนะคะ ตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามานะคะ อาจจะตัวใหญ่นิดนึงก็คือตัวไทยออยล์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามองเรื่องของระดับราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็ขยับสูงขึ้นถ้ามอง สาม คิว to date เนี่ยพบว่าราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งก็เติบโตขึ้นจากช่วงไตรมาสที่สองของปี ห้าหก ซึ่งราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลนะคะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันเรื่องของระดับราคาน้ำมันหรืออย่างน้อยก็เป็นตัวช่วยประคองนะคะ น่าจะมีส่วน ทำให้ผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยไม่มีการขาดทุนจากตัวเลขสต็อกน้ำมันเหมือนเช่นที่เคยเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมอง outlook ว่าน่าจะไปได้ค่อนข้างดีนะคะในแง่ของค่าการกลั่นเองก็ตามนะคะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะโดยตัว จี อาร์ เอ็ม ของสิงคโปร์นะคะใน สาม คิว to date เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะอยู่ที่ หกจุดเก้า เหรียญนะคะจากระดับ หกจุดห้า เหรียญในไตรมาสที่สองนะคะก็มองพอจะมองเห็นแนวโน้มที่ดูค่อนข้างดีขึ้นแล้วถ้ามอง outlook ไปข้างหน้าเนี่ยเราพบว่าตัวความต้องการน้ำมันเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้นสำหรับฤดูกาลท่องเที่ยวในช่วงปลายปีนะคะที่มักมักจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเอ่อก็น่าจะหนุนกำไรของกลุ่มโรงกลั่นให้ไปได้ด้วยดีนะคะถ้ามองเฉพาะในตัวท็อปเองแล้วเนี่ยจะพบว่าเป็นหุ้นโรงกลั่นที่มีกำลังการกลั่นเนี่ยสูงสุดสูงสุดหนึ่งในห้านะคะของกำลังการผลิตทั้งประเทศนะคะแล้วก็อีกทั้งถ้ามองตัว structure ของตัวผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการกลั่นออกมาแล้วเนี่ยพบว่าตัวท็อปเนี่ยเป็นตัวที่มีตัว structure ของผลิตภัณฑ์จากการกลั่นเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับความต้องการใช้ภายในประเทศมากสุดนะคะตรงนั้นเราก็มองค่อนข้างดีนะคะสำหรับตัว outlook ของตัวท็อปนะคะราคาพื้นฐานเรามองที่เจ็ดสิบสามบาทนะคะกรอบเทรดในระยะสั้นนะคะเรามองแนวรับที่ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเจ็ด บาทนะคะแล้วก็รอไปทำกำไรแถว หกสิบสามถึงหกสิบสี่ บาทนะคะถ้าร่วงหล่นลงมาต่ำกว่า ห้าสิบหก บาทถือเป็นจุดตัดขาดทุนไว้ก่อนนะคะ ตัวสุดท้ายที่เราแนะนำเข้ามานะคะก็คือตัว วี จี ไอ นะคะ Global Media นะคะตัวนี้ก็มองกำไรในปี หนึ่ง คิว ปี ห้าเจ็ด เนี่ยถือว่าออกมาเพิ่มขึ้นได้ได้ดีทีเดียวนะคะ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะสืบเนื่องมาจากต้นทุนแล้วก็ค่าใช้จ่ายการขายบริหารที่สามารถควบคุมได้ดีนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือการขยายตัวของสื่อบนรถไฟฟ้าเนี่ยเติบโตได้มากที่สุดนะคะในกลุ่มอยู่ที่ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะสื่อที่เหลือก็จะเป็นสื่อในอาคารสำนักงานเนี่ยเติบโต ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สื่อในส่วนของ Modern Trade เองก็เติบโต ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงที่เหลือเนี่ยของปีเราก็มองพอจะมองเห็นทิศทางการเติบโตไปได้ค่อนข้างดีนะคะจากตู้ สามสิบห้า ตู้ในเส้นสุขุมวิทนะคะที่ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะก็จะมีการเพิ่มในส่วนของโฆษณาแพลตฟอร์มนะคะ Trust Lead นะคะแล้วก็ แอล อี ดี นะคะแล้วก็มี e-poster ด้วยนะคะจำนวนของอาคารสำนักงานที่เซ็นสัญญาเอ่อก็มีเพิ่มขึ้นนะคะอีก สิบเอ็ด ตึกนะคะรวมทั้งสิ้นเป็น หกสิบสอง ตึกนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก เก้า ตึกในส่วนของ Modern Trade นะคะเน้นการเพิ่มอัตราการขายให้มากขึ้นนะคะโดยจะมีการปรับแพ็กเกจในการขายแล้วก็ปรับขึ้นค่าบริการตามมาด้วยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เป็น Short Term Event ที่จะเข้ามานะคะตรงนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นนะคะในวันที่ สิบเก้า กันยายนก็คือกลางเดือนหน้านะคะจะมีการขออนุมัติเรื่องของการแตกพานะคะจากที่ระดับ หนึ่ง บาทเป็น สิบ สตางค์นะคะตรงนี้เนี่ยจะทำให้จำนวนหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามพันสามร้อย ล้านหุ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มสภาพคล่องนะคะ ก็น่าจะทำให้หุ้นเนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นจากสภาพคล่องที่มากขึ้น แล้วก็ระดับราคาที่จะอ่อนลงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยระดับราคาที่จะถูกลงจากการแตกพานะคะ แต่ว่าถ้ามองในราคาพื้นฐานก่อนการแตกพาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็มองว่ามีปัจจัยบวกในระยะสั้นรอรับอยู่ข้างหน้านะคะ ก็มองว่าแนะนำเข้าไปเทรดนะคะ ที่แนวรับ หนึ่งร้อยสิบสอง จนถึง หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ รอตัด เอ่อ แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าร่วงหล่นลงมาที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า บาทนะคะ นั่นก็คือหุ้น สาม ตัวนะคะ ที่เราแนะนำเข้ามาในรอบสัปดาห์นี้ นักลงทุนที่มีความสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดของเราได้ใน Weekly Strategy ประจำสัปดาห์ทุกสัปดาห์นะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ